ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่ 93มีพระบาลีว่าวีตธูโมแปลว่า ผู้มีกิเลสดุจจะควันไฟไปปราศแล้ว ปราศจากกิเลสก็คือบริสุทธิ์จากกิเลส ดังนั้นพระพุทธคุณข้อนี้ก็เป็นอันว่า จะต้องสงเคราะห์ลงในหมวดแห่งบริสุทธิคุณ ข้อที่จะต้องพิจารณาต่อไปก็คือคำว่าควันไฟ ภาษาบาลีเรียกว่าทูมะ แปลว่าควัน เป็นไอฝอยๆแล้วก็บังตา บังแสงสว่างที่จะมาถึงตาเพราะนั้นตาจึงไม่ได้รับแสงสว่างเพราะอำนาจแห่ง ควันไฟ มีบาลีบางคำ ว่า ทูมันทะ แปลว่าบอดเพราะควัน ทูมะแปลว่าควันอันทะแปลว่าบอดทูมันทะแปลว่าบอด เพราะควัน ทางวัตถุทั่วๆไปเนี่ยเมื่อใดควันไฟกลุ้มรอบตัวเราก็ไม่มองเห็นอะไร อย่างนี้เรียกว่าตาบอดเพราะควันใช่ไหม ควันมันทำให้มองไม่เห็นจึงเหมือนกับตาบอด นี่เป็นเรื่องวัตถุ ถ้าเป็นเรื่องทางธรรมะทางนามธรรมก็ว่า มืดบอดเพราะควัน ควันนั่นก็คืออวิชชาโมหะ มันก็บอดเพราะอวิชชาหรือโมหะ ทำให้ มองไม่เห็น ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอัตถะไม่เห็นธรรมะไม่เห็นสัจจะ ไม่เห็นอัตถะคือเนื้อความหรือความหมาย หรือ คุณค่า ของสิ่งนั้นนั้น นี่เรียกว่าไม่เห็นอัตถะ ไม่เห็นธรรมะก็คือไม่เห็นวิธีปฏิบัติ เพื่อจะได้รับประโยชน์ ตามที่ตัวต้องการ ในที่นี้ก็ว่าไม่เห็นทางปฏิบัติ ที่จะได้รับซึ่งอัตถะคือประโยชน์นั่นเอง เมื่อมีควันบังแล้วก็ไม่เห็นอัตถะไม่เห็นธรรมะ ที่จะพูดรวบอีกทีหนึ่งให้กว้างกว่านี้ก็คือ พูดว่าไม่เห็นสัจจะ คือไม่เห็นธรรมสัจจะ ของสิ่งใดๆโดยประเด็นใดๆที่เกี่ยวกับสิ่งนั้นๆที่ตนควรจะรู้ควรจะเห็น ว่าความทุกข์เป็นอย่างไรความดับทุกข์เป็นอย่างไรนี่ทางถึงความดับทุกข์เป็นอย่างไรนี่ก็ล้วนแต่เป็นธรรมสัจจะหนึ่งหนึ่ง ที่จะต้องเห็น นี่ก็มีควันคือโมหะมาบังเสียก็เลยไม่เห็น ที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีพระคุณ คือมีคุณสมบัติ ว่า วีตธูโม ปราศจากควัน ก็พระองค์ไม่มีควันไม่มีอะไรที่จะเป็นควัน มาปิดบังได้เพราะว่าไม่มีโมหะไม่มีอวิชชา ไม่อาจจะเกิดอวิชชาขึ้นได้ต่อไป ถ้าจะกล่าวอย่างวัตถุก็ว่าไอ้โมหะหรือควันนั่นน่ะมันถูกกวาดไปเสียแล้ว ถูกเพิกถอนไปเสียแล้ว ด้วยอำนาจแห่งปัญญาหรือสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์จึงเป็นผู้ปราศจากควัน ข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ ก็มีว่า จะระลึกนึกถึงพระองค์ ผู้ปราศจากหมอกหรือควัน เมื่อมาเทียบกับเราก็ว่ามันอยู่ท่ามกลางหมอกควัน เลี้ยวไปทางไหนมันก็เป็นหมอกเป็นควันมันไม่เห็นอะไรชัดเจน ส่วนพระองค์เป็นผู้ปราศจากหมอกควันนั่นโดยสิ้นเชิง เราจึงมีความรักมีความศรัทธามีความเลื่อมใส ในพระองค์ ชนิดที่ไม่หวั่นไหว ทีนี้ข้อที่ว่าระลึกถึง พระองค์ โดยพระพุทธคุณข้อนี้อยู่เป็นประจำ คือระลึกนึกถึงความที่เกลี้ยงจากหมอกควัน มีจิตใจที่สอดส่ายมองหาภาวนา แต่จะเห็นความ เกลี้ยงจากหมอกควัน อยู่เป็นประจำ นั่นแหละคือ ระลึกถึงพระองค์ อยู่เป็นประจำ ข้อว่าระลึกถึงเมื่อมีอันตราย นี่หมายความว่าพอเกิดอันตรายขึ้นแล้วอย่าไปสร้างหมอกควันอะไรให้มันมาให้มันหนาขึ้นมาอีก เป็นไปกลัวไปเสียใจ ไปเศร้าโศกไปอะไรก็ตามอย่างนี้มันก็เกิดหมอกควันอันใหม่ที่หนาทึบขึ้นมาอีก มันก็พ่ายแพ้แก่อันตรายหนักขึ้นไปอีก ดังนั้นพอรู้สึกว่ามีอันตรายก็ทำจิตใจให้ไม่มีหมอกควัน อย่ามาบัง วิธีที่เราจะต่อสู้อันตราย พูดสั้นๆก็ว่าพอมีอันตรายเกิดขึ้นก็มีความแจ่มแจ้งแห่งจิตใจ ที่จะรู้จักอันตรายรู้จักเหตุแห่งอันตรายรู้จักวิธีดับอันตราย ข้อว่า
ทำตามพระองค์โดยการน้อมนำพระคุณข้อนี้เข้ามาสู่ตน จนไหว้ตัวเองได้
เมื่อใดจิตใจแจ่มแจ้งสว่างไสวไม่มีหมอกไม่มีควัน ก็ไหว้ตัวเองทีหนึ่ง มีชีวิตเป็นอยู่ ด้วยความสว่างไสว ยิ่งกว่าแสงอาทิตย์เนี่ยอยู่เป็นประจำ ไม่มีกลางคืน มีแต่กลางวันไปเสียทั้งนั้น เพราะว่าทำอะไรทูลถามพระองค์ก่อนจะทำจะพูดจะคิดจะตัดสินใจก็ เอาแสงสว่างมาก่อน มันหมดหมอกหมดควันจะก่อนแล้วจึงจะตัดสินใจ ในการทำการพูดการคิด เพราะว่าละอายเมื่อล้มเหลว คือบางคราวเรามัน เต็มไปด้วย ความมืดมัว มีชีวิตอยู่ในความมืดมัว เพราะว่ามันเผลอไป หรือมันเหลือวิสัยก็ตามแต่ แต่มันมืดหมดไปแล้วก็เสียใจ ว่านี่ คราวนี้มันพ่ายแพ้มันก็เสียใจ ไม่สมกับที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีหมอกควัน ก็สุดท้ายก็ตรวจสอบ เป็นการประเมินผลอยู่เสมอว่ามันมี เวลาไหน ที่จะเกิดหมอกควันแก่เราอย่างไร เราได้พ่ายแพ้ ไปอย่างไร จะตรวจสอบประจำวันก็ได้ ทุกวันตรวจสอบไอ้ความที่มันเผลอไปเป็นคนโง่ เผลอไปเป็นคนโง่ ทีหนึ่งก็เรียกว่ามันได้ปล่อยให้เกิดหมอกควันขึ้น แก่จิตใจครั้งหนึ่ง ที่ถ้าว่าครั้งไหนเราฉลาดทันแก่เวลาทันแก่เหตุการณ์นะก็อ้าว ถือว่าถูกต้องแล้ว นี่ตรวจสอบอยู่เสมอสำหรับความผิดพลาดหรือความถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในที่สุดมันก็จะดีขึ้นทุกที สรุปความใจความของข้อปฏิบัติ7ประการนี้ ก็จะได้คำพูดสั้นๆว่า อย่ามีควันกันเลยโว้ย บทช่วยจำเป็นคำกลอน โอ้พระองค์ ทรงออก จากหมอกควัน ที่เคยกั้นดวงใจ ไว้แน่นหนา คือหมอกแห่งโมหะ อวิชชา ไม่กลับมามืดมน ผ่านพ้นไป ทุกคำง่ายไม่ต้องอธิบาย ที่นี้ก็